โอเค มาดูต่อนะครับ จะหา บี ซี ปกติถ้าทราบสองด้านนี้ก็ใช้พีทาโกรัสมาหาด้านนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาฝึกตรีโกณนะครับ เราก็จะใช้ตรีโกณหา เราจับคู่ด้านนี้ที่เรารู้กับด้านนี้นะครับ ด้านนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ ข้ามฉากชิดชื่อว่า ข้าม เปลี่ยนสีนะครับ ข้าม จับคู่กับนี้ที่เราไม่รู้ บี ซี ข้ามชิด ข้ามชิด ข้ามชิดอัตราส่วนอะไรครับ ไซน์ คอส แทน แทน แทนของ สามสิบ องศา แทน สามสิบ มีค่าอะไรครับ หนึ่ง ส่วนรูทสาม ข้ามชิดก็คือข้าม สิบ ส่วน บี ซี สิบ ส่วน บี ซี ข้ามใช่ไหมครับ ข้ามก็ สิบ ชิดก็ บี ซี สิบ ส่วน บี ซี ก็จะได้คู่สัดส่วนมาแบบนี้นะครับ ก็คูณไขว้เหมือนเดิม บี ซี ไปคูณหนึ่งก็ได้ บี ซี รูทสามไปคูณสิบก็ได้ สิบ รูทสาม ก็ได้คำตอบนะครับ ก็ได้ สิบ รูทสาม แบบนี้ สิบ รูทสาม นะครับ โอเค ลองทำดูนะครับ